Ep.10 คิด พูด กระทำ สิ่งไหนเสกได้เร็วแรง ถาม เมื่อไหร่คนจะหมดหนี้สักที แผ่จิตอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ตอนนี้ต้องทำให้เห็น อาหารและค่าเงินต่ำมาก สังคมเลวร้ายไปมาก คนที่ไม่เดือดร้อนก็พูดได้ครับ ตอบ เมื่อจิตเราจดจ่อตอกย้ำกับสิ่งใด จึงมองภาพมวลรวมให้เป็นเช่นนั้น เช่น เมื่อเราเดินเที่ยวป่า เราจดจ่อว่าต้องเจอแต่ขยะของคนมือบอน เราก็จะเจอแต่ขยะแน่นอน เมื่อจิตจดจ่อว่าสังคมเลวร้ายขาดแคลน จึงเจอแต่โลกที่ดูโหดร้าย มืดมนและยากจน หากสังเกตตัวเองตั้งแต่เกิดจนบัดนี้ ทำไมเจอแต่สังคมที่ขาดแคลนอดอยาก แบบนี้ตลอดล่ะ ใครเล่าเสกสิ่งนี้ขึ้นมา เพราะนี่คือโลกมนุษย์ไม่ใช่สวรรค์ จึงต้องมีทั้งบวกลบสารพัด รออีกนิดยุคทองพระศรีอารย์กำลังจะมา แต่มุมมองจิตจดจ่อของเราเป็นเช่นไรล่ะ โลกก็จะเสกทุกสิ่งให้เป็นไปตามจิตเราเมื่อนั้น ดังนั้นแม้โลกพระศรีอารย์จะอุบัติลงมาอยู่ตรงหน้าแล้ว เขาก็จะไม่อาจเจอโลกยุคทองได้จริงๆดอก มโนมยรูปัง ทุกสิ่งรูปนามมายา ล้วนเกิดแต่จิตตนเองก่อน มันจึงไม่เกี่ยวกับสังคมผู้คน หรือเหตุการณ์ภายนอกใดๆเลย มันเกี่ยวกับจิตภายในของเราเองล้วนๆ ว่าเป็นเช่นไรต่างหาก ต้องเข้าใจให้ชัดเจนก่อนว่า วัตถุรูปนาม เหตุการณ์ผู้คนสังคม หรือทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ เกิดจากพลังงานของคลื่นแสงมารวมตัวกัน หากไม่เข้าใจจุดนี้ก็เถียงกันไม่รู้จบ ถาม แล้วอย่างนี้เราไม่ต้องสนใจ คนที่ยากจนขาดแคลนเลยหรือ ตอบไม่ใช่ประเด็นนั้น ใครมีกำลังช่วยได้นั้นก็ยอดเยี่ยมและงดงาม นั่นคือจิตโพธิสัตว์ช่วยเหลือและการุณ แต่เมื่อเราช่วยไม่ได้ ได้แต่นั่งพร่ำบ่น โทษกล่าวตัดสินสังคม จดจ่อแต่สิ่งลบๆก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเช่นกัน ประเด็นสำคัญอยู่ที่จิตเราเองก่อน เมื่อจิตเรารู้สึกเต็มอิ่มจากภายในได้เมื่อไหร่ ผู้คนเหตุการณ์คนรอบข้าง จะอิ่มสมบูรณ์ตามจิตเราเอง ดังศีลเสมอกันทั้งภายในภายนอก เมื่อเรายกระดับจิตได้แล้ว สิ่งแวดล้อมเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามจิตเราได้เอง นี่คือกลไกแห่งกฎของแรงดึงดูด หรือคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเป็นเหตุบังเอิญกระนั้นหรือ แน่นอนมันฟังดูเป็นไร้สาระในมุมมองของคนทางโลก ก็จะว่ามโนเก่งยกเมฆกันเกินจริงเหลือเกิน ในเมื่อเราเป็นผู้แสวงหาทางสายจิตวิญญาณ จึงต้องมองให้ทะลุทุกภาพมายานี้ด้วยเช่นกัน ผู้ที่จะเข้าใจเรื่องนี้คือ ผู้ที่แจ้งจิตสัจจะแล้ว เน้นเรื่องจิตแล้ว ไม่ใช่เน้นเรื่องสังขาร เหมือนคนในสังคมภายนอก ทั่วไปที่เน้นแต่กายในมิติสาม แห่งการหาอยู่หากิน หรือเน้นแต่เพียงรูปลักษณ์จับต้องได้เพียงเท่านั้น และต้องเข้าใจก่อนว่า ทานแห่งคิดพูดกระทำ สิ่งไหนมีอานิสงส์มีกำลัง พลังแห่งการเสกสาปส่ง ให้สมปรารถนาได้มากกว่ากัน และอีกนั่นล่ะ ผู้คนที่เน้นวัตถุแห่งรูปลักษณ์จับต้องได้ ก็จะตีความว่ามันต้องทำสิ มันเหตุผลเป็นรูปเป็นร่างช่วยคนได้จริง แค่คิดมโนอย่างเดียวมันเป็นอากาศ ไร้เหตุผลดูไร้สาระ ระดับจิตเท่าไรก็ตีความได้เท่านั้น คิดทั้งคิดดีคิดร้าย คิดช่วยคนคิดทำร้ายคนจึงเป็นพลังเริ่มแรกของการก่อเกิดเหตุการณ์และสิ่งทั้งปวง มองสิ่งรอบตัวของเราดูซิ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นวัตถุให้เราได้จับต้องได้นี้ เริ่มแรกต้องเกิดจากคิดที่เป็นนามธรรมก่อน จึงจะออกมาเป็นรูปธรรมจับต้องได้ เช่นคิดอยากได้บ้าน รถ ที่ดิน มือถือเปิดร้านขายของ หรือคิดอยากจะตบเมียน้อย คิดอยากกินต้มเห็ดรสแซ่บ หรืออยากจะทำงานศิลป์อะไรขึ้นมาสักอย่าง เมื่อคิดบ่อยจึงพูดบ่อยและลงมือทำ และสร้างสรรค์ให้ออกมาเกิดเป็นรูปร่าง เป็นวัตถุเหตุการณ์ตามที่เราต้องการ หากไม่มีการดำริ การคิดเริ่มแรกก่อน สิ่งนั้นๆก็ไม่อาจก่อเกิดเป็นรูปร่างได้เลย เพราะพลังคลื่นแห่งความคิดนี้ล่ะ คือคลื่นที่ละเอียดกว่าการพูดและทำ เช่น คิดจะช่วยเหลือคนทั้งโลก 8,000 ล้านคน หรือทุกอนันตจักรวาลไหนๆก็ย่อมได้ แค่คิดดำริแผ่แสง แผ่ความปรารถนาดีทีเดียว ก็แผ่ช่วยยกจิตมวลรวมได้เลยในคราวเดียว แม้เรามองไม่เห็นก็อย่าคิดว่าสิ่งนี้ไร้ค่า วกกลับมาที่คำเดิม ทุกสิ่งคือคลื่นแสงมารวมตัวกัน เมื่อเราแผ่คลื่นแสงแห่งความปรารถนาดี จึงลงลึกไปถึงรากเหง้าแห่งจิตวิญญาณกันเลยทีเดียว พูดก็คือคลื่นเสียงเช่นกัน แต่จะหยาบกว่าการคิด เราจะพูดให้คนฟังได้ตื่นรู้ ซาบซึ้งแจ้งจิตได้มากสุดกี่คน 5 คน 10 คน 100 คน 200 คนดีล่ะ กระทำคือพลังงานคลื่นที่หยาบที่สุด แห่งกาย รูปสังขาร ลงแรงลงเงินลงไปช่วยเป็นจิตอาสา จริงอยู่มันเหนื่อยกว่าการคิดและพูด และต้องใช้ทรัพยากรมากและเห็นผลได้ทันตา แต่อย่าลืมว่าก่อนจะมาถึงขั้นตอนแห่งการกระทำ ก็ต้องอย่าลืมรากเหง้าของจุดเริ่มต้นนั้นก่อน ก็คือความคิดด้วยเช่นกัน ดังนั้นใครใคร่สุขจะทำสิ่งไหนอย่างไร ก็ทำไปเลย หรือหากเราต้องการเร่งปฏิกิริยา แห่งการเสกสาปส่ง ให้สมปรารถนา มั่งมีสีสุขอย่างไร ก็ต้องนำตรีเอกานุภาพ แห่งคิดพูดกระทำมาร่วมด้วย เช่นนั้นเอง ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 5 มกราคม 2565